สวัสดีครับ วันนี้ภาษาเขมรง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์นะครับ เทคนิคการเรียนรู้ภาษากัมพูชาแบบง่ายๆ และสามารถเอาไปต่อยอด ได้ว่าเราอยากรู้อะไร อยากรู้คำศัพท์อะไร ก็เหมือนที่เราเคยเรียนภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่ผมเรียนภาษาไทยเอง ผมก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นคำถามที่สามารถเอาไป ถามคำอื่นๆได้ โดยที่เราจะยกตัวอย่างมา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนที่ผมมาไทยใหม่ๆเนาะคือพูดไทยไม่ได้เลย ยากมาก
ยากมาก
ภาษาไทยคือ ยากจริงๆนะฮะ คือเพื่อนผมคนหนึ่งเขาก็จะเป็นครูให้ผมเป็นติวเตอร์ให้ผมส่วนตัวชื่อพี่หม่อน
ชื่อพี่หม่อน
นะก็ขอบคุณพี่หม่อนที่สอนภาษาเขมร นะครับสอนภาษาไทย <laughs> นะครับ ก็เขาจะบอกว่า ให้พูดแบบนี้ถ้าเราอยากรู้อะไร ยกมาเลยครับ แล้วก็พูดว่า ภาษาไทยพูดว่าอะไร นะครับ เราก็จำแล้วก็จดประโยคนี้เราต้องเอามาใช้ในการ สมมติเราไปเจอเพื่อนคนอื่นเราก็สามารถยกมาก็ถามได้ว่านี่มันคืออะไรคือภาษาไทยพูดว่าอะไร ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาก็จะพูดว่า ยกมาเลยครับยกมาเลย อยากรู้อะไรก็ยกมาเลยนะครับ ភាសាខ្មែរនិយាយថាម៉េច หรืออีกหนึ่งอย่างที่เป็นทางการนะครับ ភាសាខ្មែរហៅថាអ្វី อีกทีนะครับ ភាសាខ្មែរហៅថាអ្វី ได้เนาะอยากให้ใช้ประโยคนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นทางการแล้วก็สามารถใช้แบบ ทุกคนจะเข้าใจได้ง่ายนะครับผมเนาะ งั้นทบทวนทีนะครับ ភាសាខ្មែរហៅថាអ្វី อีกทีครับ ភាសា ก็คือภาษา ខ្មែរก็คือเขมรหรือกัมพูชา เฮาทา แปลว่าเรียกว่า เฮาทาเรียกว่า อวัยอวัยก็คือต้องพูดเร็วๆควบกล้ำนะครับก็แปลว่าอะไร นะครับ ทีนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดเอาไปถาม เพื่อนที่เป็นคนกัมพูชาหรือใครก็แล้วแต่ที่เขารู้ภาษาเขมรก็สามารถยกได้เลยครับยกได้เลยเอามาถามเขาอย่างเช่น นี่ โอคูเลเล่เนาะ ភាសាខ្មែរហៅថាអ្វី นะครับ ถามได้ทุกอย่างเลยเขาก็จะบอกเราว่า อูคูเลเล่เราก็พูดตามเขาเหมือนที่ผมเรียนภาษาไทยแรกๆนะครับผม เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคที่ เราสามารถเอาไปต่อยอดได้ง่ายๆนะครับผม ก็มันเป็นเทคนิคดีๆที่เราจะเอาไปเรียนได้นะครับ สามารถยกทุกอย่างยกตู้เย็น <laughs> ยกอะไรก็ได้นะ เอามาถามเขานะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ได้นำเอาคำถามนี้ไปต่อยอดภาษาเขมรกันได้นะครับผม แล้วก็เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ จุมเรียบเลีย